มาดูไอเฟลตัดผมกันนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ
สั้นเลย ถึงไหนที่ตอบเองนะ
ถึงเวลา
ตัดเก่ง
ทรง มอต้น
สั้นเลยพี่
บ๊อบเลยเหรอคะ
เป็นสวยยัง อะไรนะจ๊ะ
เอาบ๊อบเลยเหรอคะ
โต๊ะเลยนะแล้วนะ
บ๊อบแล้วมันจะฟูป่ะคะถ้าผมน้องเขาอยากส่งมันจะฟูไหม
โอ้นะ ต้องเป็นยังไงเดี๋ยวพี่จะเอาสั้นอ่ะ
เอาป้า
ให้พี่ออกแบบเลยก็ได้
อย่างอื่นไม่
ไม่น่าตลกเลย
เออตัดอ่ะ เออใส่นะใส่มีโบออกมานะใส่นะ
เป็นกำลังใจให้เฟลด้วยนะครับ นี่ พี่เขากำลังจะตัดผมนะเป่าผมก่อน
เออนั่งได้ไหมลูกอย่ากวน
ส่วนคนนี้กินขนมรอตัดผมเหมือนกันครับ
นี่ตัด
กินขนมโปเต้อยู่นะครับ
น้องออกสีน้ำตาล
รอตัดผม
คนไหนนะคนนี้คนนี้จะดำออกน้ำตาล
เอาน้ำตาล เยอะอยู่ค่ะ
เยอะไหมอายุไปนั่ง
นั่งตรงๆเลยค่ะ
นั่งตรงๆลูก
เพราะว่าให้มัน เอาแบบว่าไม่ต้องมัด
ไม่เป็นไร
เอวก็ไม่ต้องสั้นมาก
ร้อนเนี่ย เดี๋ยวเอลก็ตัดเป็นเพื่อนแม่ก็ตัด
ส่วนคนนี้ก็รอนะครับ
หัวฟูเราเป็นคนหัวฟูเลย เออก็จะสบายหัวเดี๋ยวอย่างนี้น้องต้องสอนนะครับพี่ ผมมันหนา
ไม่ได้แต่แบบแม่
อย่าตามแบบแม่
ของแม่ไม่สั้นของหนูต้องสั้นกว่านี้
แต่แบบแม่
นี่กินขนมอย่างเดียวนะ อร่อยนะ คนนี้มาตัดผมกับลูดอฟนะครับลูดอฟต้องตัดด้วยไหม
บางแต่ตอนนี้กูดำตัดผมไปแล้ว
โอเคได้
นี่ไงตัด
ลูดอฟนี่สภาพเยินมากนะครับ ไหวไหมครับลูดอฟ นี่คือตุ๊กตาแสนโปรดของไอเอลนะครับ ชื่อน้องอะไรนะ
คุณจ๋า
ลูดอฟ สภาพเยินมาก
ไม่ไปนั่งที่อื่นลูก
เฟลมากวนพี่เขาเฟล เขียน
บอกว่านั่ง
อะไรกัน เฟลสู้สู้
ก็จะเย็นแหละเย็นสบายหัว
นี่ทำอะไรเนี่ย นะไปรอตัดผมมาดูถ่ายอะไรเนี่ยอาร์ตทอย
โอเค
เฟลกำลังถ่ายอาร์ตทอยอยู่ครับ <laughs> โดนแม่ยึดมือถือคืนละ
นี่
มาวัน
ได้รางวัลเลย
สั้น
ใช้ขายตัว
ยังเดี๋ยวเอามือถือพ่อเอามือถือแม่ไปถึงก่อน
แต่ว่าหนูไม่
แล้ว
เอาก่อนแม่เอง
จะครึ่งทางแล้ว
ก็หมอมันถ่ายอยู่แต่แม่จะหนูไม่ถ่าย
แต่รีบเร็ว